ขอต้อนรับ เข้าสู่ ค่ำคืนแห่งความลี้ลับ กับรายการ The Wednesday Night เรื่องลี้ลับทั่วโลก ทุกคืนวันพุธที่ฟ้าคลุมเงา เราจะพาคุณเดินทางข้ามกาลเวลา ข้ามพรมแดนแห่งความเชื่อ เพื่อค้นหาเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ ปรากฏการณ์แปลก ตำนานโบราณ สิ่งมีชีวิตจากเงามืด และพลังลี้ลับที่ซ่อนอยู่ตามมุมโลก คืนนี้ เตรียมใจให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้าปิดไฟนอนอีกเลย The Wednesday Night เรื่องลี้ลับทั่วโลก เราจะเริ่มเล่าเดี๋ยวนี้ ค่ำคืนนี้ เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ย้อนเวลาสู่ดินแดนที่ห่อหุ้มด้วยทรายและตำนาน สู่ดินแดนแห่งฟาโรห์แห่งเทพเจ้าลึกลับ และเสียงกระซิบจากห้วงอดีต นี่คือ เรื่องของเสียงลึกลับจากวิหารโบราณในอียิปต์ วิหารที่แม้จะเหลือเพียงเสาหินและฝุ่นทราย แต่ยังคงสะท้อนความศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนไม่กล้าก้าวล่วง วิหารแห่งหนึ่งในเมืองลุกซอร์ถูกค้นพบโดยนักโบราณคดีในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ มันคือซากปรักหักพังของวิหารที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ไม่มีชื่อ ไม่มีจารึก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนทั่วโลกต้องสะพรึง นักสำรวจที่เข้าไปในวิหารเล่าว่า เมื่อใดที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในโถงกลาง จะได้ยินเสียง คล้ายคนสวดบทสวดโบราณ เสียงที่ไม่มีใครสามารถแปลได้ และไม่มีใครพบเครื่องบันทึกเสียงใดๆในพื้นที่นั้น แม้จะเดินเข้าไปเพียงลำพัง ก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่รอบตัว นักโบราณคดีหญิงชาวฝรั่งเศสชื่อ โคลเอลาเฟอร์แวร์ ได้จดบันทึกไว้ว่า ฉันไม่ได้ฝันไป เสียงนั้นคือเสียงของหญิงสาวหลายคนที่ร้องเพลงด้วยภาษาที่ไม่มีใครรู้จัก และฉันรู้สึกเหมือนมีสายตานับสิบกู้ จ้องมองฉันอยู่ในความมืด ไม่นานหลังจากนั้น โคลเอก็ล้มป่วย เธอฝันซ้ำๆว่าถูกมัดอยู่หน้าแท่นบูชาโบราณ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่เธอหลับตา ชาวบ้านเล่าว่า วิหารแห่งนี้เคยเป็นสถานที่สังเวยหญิงพรหมจรรย์ให้เทพีอีเซตเพื่อปกป้องเมืองจากความแห้งแล้ง และเสียงที่ได้ยินคือเสียงของวิญญาณเหล่านั้นที่ยังไม่ไปไหน เพราะเธอยังรอคนมาสานต่อพิธีกรรม ไม่มีใครกล้าเข้าไปในวิหารนั้นหลังพระอาทิตย์ตกดินอีกเลย และแม้จะไม่มีชื่อปรากฏในแผนที่ แต่วิหารแห่งนี้ยังคงอยู่ รอให้ใครสักคนเดินเข้าไปฟังเสียงของอดีต ที่อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณไปตลอดกาล The Wednesday Night เรื่องลี้ลับทั่วโลก คืนหน้าพบกันใหม่กับความลี้ลับจากอีกมุมหนึ่งของโลก แต่คืนนี้ อย่าลืมฟังให้ดี ถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบในความมืด บางที พวกเขาอาจกำลังตามคุณมาแล้ว